ช่วงนี้ครับเรามีอีกหนึ่งธุรกิจมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะครับ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการประกันรถยนต์ ประกันภัยรถยนต์นะฮะมีชื่อว่าบริษัท IBSC Broker นะครับจะมาสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้ที่สนใจอย่างไร เดี๋ยวมาพูดคุยกับกรรมการผู้จัดการจาก IBSC Broker ครับคุณบุญชูเตชะสุรินทร์สวัสดีครับคุณบุญชู
สวัสดีครับ
ครับ ก่อนอื่นถามคุณบุญชูนิดนึงครับธุรกิจของ IBSC Broker นี่ทำอะไรบ้างครับ แล้วก็มีรูปแบบในการดำเนินธุรกิจอย่างไร
ก็ทำธุรกิจในด้านเกี่ยวกับประกันภัยทุกชนิดนะครับ
ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นประกันอัคคีภัย
อืม
ประกันขนส่ง
อืม
ประกันภัยเบ็ดเตล็ด รวมถึงประกันภัยรถยนต์ด้วย
อืม ครับนะฮะ
นะครับ รูปแบบการดำเนินธุรกิจก็ทำเป็นเครือข่ายประกันภัย
ครับ โอ้นะฮะจุดเด่นของการให้บริการ IBSC Broker นี่แตกต่างจากเจ้าอื่นๆยังไงครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเราทำในรูปแบบของเครือข่ายประกันภัยนะครับ
อืม
ก็จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าโดยตรงนะครับเป็นเครือข่ายผู้บริโภค
อืม อืม
ซื้อประกันภัยได้ในราคาที่ได้รับส่วนลด นะครับแล้วเราก็จะดูแลต่อเนื่องด้วย
โอ้ โอ้ครับนะฮะมีกลยุทธ์ในการวางการตลาดยังไงบ้างครับ
นะครับ ก็หลักๆเบื้องต้นนะครับ เราดูจากธุรกิจประกันภัยเนี่ย ก็คือเป็นสินค้าที่ทุกคนต้องซื้ออยู่แล้ว
เอ๊ะตรงนี้มันราคามันเป็นหัวใจสำคัญไหมหรือนอกเหนือจากราคามันมีอย่างอื่นด้วยเป็นยังไงครับ
ราคาเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เราก็จะทำให้ราคาที่สามารถแข่งขันได้นะครับ หรือแม้กระทั่งราคาเท่ากัน คุณก็สามารถซื้อได้ในราคาสมาชิก ซึ่งก็จะถูกกว่าอยู่แล้วนะครับ
อื ม
นอกจากนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราจะดูแลต่อเนื่องด้วย ก็คือกรณีที่เกิดปัญหาไม่ใช่ว่าเราทิ้ง
อืม
นะครับ สามารถปรึกษาได้เรามีที่ปรึกษาตลอดเวลา
อืม
ครับผม
อย่างนี้การ พูดเก่งนี้จำเป็นไหมครับ
อ๋อจริงๆไม่จำเป็นนะครับ
โอ้เหรอฮะ
เพราะจริงๆเนี่ยสินค้าขายด้วยตัวเองอยู่แล้ว นะครับผมบอกว่าเนื่องจากกฎหมายบังคับให้ซื้อ
อืม ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องซื้ออยู่แล้ว
อืม
ยิ่งประกันภัยเนี่ยคงไม่มีการสาธิต ว่าต้องเกิดภัยยังไงถึงจะจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยสามารถขายได้อยู่แล้ว
อืม อืมอืม อื
นะครับ
มนะฮะเอ้าสำหรับคนที่ตอนนี้กำลังมองหาอาชีพอยู่นะฮะหรือบางทีเบื่องานเก่าแล้วอยากจะมาเริ่มทำใหม่เนี่ยแต่ไม่เคยทำอาชีพขายประกันมาก่อนเลย
ครับ ครับ
ทางคุณบุญชูนี่มีคำแนะนำอะไรกับพวกเขาบ้างครับ
ก็คือหลักๆของเราเนี่ยเรามีเปิดอบรมอยู่แล้วนะครับ
ครับ
สำหรับคนที่อยากต้องการความรู้เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับความรู้ประกันภัย
อืม อืม
เรามีจัดอบรมที่สำนักงานอยู่แล้วทุกวันเสาร์
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ในภูมิภาคต่างจังหวัดเราก็มีบรรยายให้ทุกวันอาทิตย์
อืม
นะครับ ก็สามารถเข้าฟังเป็นความรู้ได้
ครับ
ในเบื้องต้นนะครับ
วันนี้ที่คุณบุญชูมาออกอากาศทาง SME ที่ช่องรวยนี่อยากจะเชิญชวนให้คนที่สนใจเนี่ยเข้ามาร่วมทำธุรกิจกับทาง
ครับ
IBSC ในรูปแบบไหนครับ
ก็จริงๆเป็นรูปแบบของการสมัครสมาชิกนะครับซื้อใช้เองเป็นหลัก
ครับ อืม
ถ้ารู้สึกว่าดีบอกต่อ
อืม
ก็จะมีรายได้เสริมด้วย
โอ้
นะครับจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าบริษัทประกันภัยเนี่ยจริงๆมีเยอะ
อืม
นะครับเพราะนั้นในรูปแบบของโบรกเกอร์เนี่ยก็จะต่างกับบริษัทประกันที่จะขายบริษัทเดียวอยู่แล้ว
อืม
นะครับโบรกเกอร์ก็จะขายได้ทุกบริษัทของประกันภัย
อ๋อ
เพราะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งเราก็แนะนำลูกค้าได้
ครับ
ว่าควรจะซื้อกับบริษัทอะไรเพราะเราเลือกประเภทรถได้ว่าเหมาะกับกลุ่มไหน
อืม
นะครับพอเราเลือกได้เสร็จเนี่ยเบี้ยประกันภัยก็ถูกลงแล้วในระดับหนึ่ง
อืม
พอคุณเป็นสมาชิกได้ซื้อในราคาสมาชิกอีกเท่ากับถูกลงไป2ต่อ
อืม อืม
นะครับ
ครับเงื่อนไขการมาเป็นโบรกเกอร์หรือมาเป็นเนี่ย ตัวแทนจำหน่ายของทาง IBSC มียังไงบ้างผมต้องมีทุนมีรอนอะไรไหม
ครับ โอ้ไม่ต้องใช้ทุนอะไรมากนะครับจริงๆเราเปิดรับสมัครสมาชิกเนี่ย
มา
เสียค่าสมาชิก200 บาทตลอดชีพ
นอกเหนือจากมาสมัครเป็นสมาชิกนะฮะซื้อประกันไปใช้เองใช้แล้วดีบอกต่อขายต่อให้เพื่อนเห็นบอกสามารถทำเป็นศูนย์บริการแฟรนไชส์รูปแบบแฟรนไชส์ตรงนี้เป็นยังไงครับและเงื่อนไขการลงทุนเป็นยังไงครับ
ก็จริงๆของเราเปิดอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นศูนย์ขยายงานนะครับ
อืม
ก็สามารถจะออกกรมธรรม์เองได้มีค่าใช้จ่ายในการออกกรมธรรม์ให้
อืม
ต่างๆแล้วก็เป็นความสะดวกความรวดเร็วบริการลูกค้าเป็นความน่าเชื่อถือนะครับ
อืม
ตัวลงทุนก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติม
อืม
นะครับหลักๆต้องมีหน้าร้าน
อ่า
แค่นั้นเองเงินลงทุนก็ค่าสมาชิก200 บาทเนี่ยครับ
โอ
แล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ยบริษัทไปจัดการให้
้ ครับ
ครับผม
พวกไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์อะไรพวกนี้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อ ก็คือตรงนี้เนี่ยตรงสำนักงานต้องจัดหาเราจะเป็นเรื่องของการโฆษณาการขึ้นป้ายการ
มันมา จะอ๋อ จัดระบบให้เขาพูดง่ายโอเค
ดูแล จัดระบบต่างๆให้
โอเคนะฮะความจริงธุรกิจนี้ผมว่าดีนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ถูกบังคับให้ต้องใช้ให้ต้องมีให้ต้องซื้อเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ดึงเข้ามาซื้อกับเราให้เขามาใช้บริการเราแต่ถ้าเกิดเขาประทับใจกับบริการเราโอ้โหยาวเลยใช่ไหม
ครับผม
กินยาวเลยมีแต่จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้น่าสนใจมากท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรไปติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัท IBSC Broker นะครับเบอร์โทรศัพท์ครับคุณบุญชู
02นะครับ4401222หรือเบอร์มือถือผมนะครับ0819346676ครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณชูเตชะสุรินทร์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท IBSC Broker เป็นอย่างสูงขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับผม
สวัสดีครับคุณบุญชู